สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สมพรการช่างคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้มาส่งลูกค้าอยู่สารคามครับผมอำเภอบรบือพี่น้อง ของพอเป็นเครื่องเก้าแรงเก้าจุดห้าแรงม้าครับผมโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปด รถก็ประมาณจักยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับ หลังจากที่ผมประกอบติดตั้งแล้วก็ให้มาทดลองเนาะพี่น้องเนาะหม้องนี้ก็ถือว่าเฟี้ยงหลายหน่อยหนึ่งครับผม แต่ก็บ่เป็นหยัง ถือว่ามาทดลองก็ไถดีครับ ดินแถวนี้ สภาพดินเบิ่งแล้วไถง่ายบ่มีปัญหา แล้วก็พอได้สั่งรุ่นโช้คมาครับผม ระบบโช้คก็คือนุ่มนวลครับ เฮานั่งขับนุ่มนวลเลี้ยวก็ง่ายคล่องตัวครับผม ยกหางได้ ก็ถือว่าเป็นการไถฮุดเด้อพี่น้อง เพราะว่าไถรอบแรก นี่แหละครับ เลี้ยวสบายครับ คล่องตัวสูง บ่กินแฮงรถครับ นี่ครับ เลี้ยวจั่งใดก็เลี้ยวไปโลดพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปิ้นจั่งใดก็เลี้ยวไปโลดครับบ่มีปัญหา ผมออกแบบไว้ครอบคลุมหมดแล้วล่ะครับ สิข้ามคันแท สิเลาะข้างคันนา ใส่คาดผานหัวหมูผานคูก็ได้เบิดล่ะครับ เพราะว่าออกแบบเพื่อรองรับอุปกรณ์ของรถไถนา standard อยู่แล้ว งัวน้อยกำลังลุ้นเลยงัวน้อย ลุ้นพ่อใหญ่ไถนาอยู่ ให้ขับนำแหน่นะมันงัวน้อยวะ <laughs> ระบบโช้คมันมันก็สิมีความนุ่มนวลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ราคามันก็สิสูงกว่ารุ่นธรรมดา อันนี้มันเป็นตัวท็อปของสมพรการช่างครับผม ก็ตามที่ที่พี่น้องฟังเสียงล่ะครับ เบาๆไปเรื่อยๆบ่ได้กินแฮงรถครับ ผู้เฒ่าหกสิบกว่ารุ่นนี้ก็ สภาพดินแบบนี้ นาแบบนี้ไถได้เบิดมื้อพี่น้อง ไถได้เบิดมื้อไถได้สบายสบายนี่แหละครับ เพราะว่า เราบ่ได้ย่างเรามีแต่นั่งกำเลี้ยวซื่อซื่อรถก็บ่ได้จอดบ่ได้หยุดจักเที่ย ถ้าเริ่มคล่องมาแหน่ก็เร่งเอาเร่งเอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้งานคือเก่าล่ะครับก็ได้งานมื้อหนึ่งก็บ่น้อย ว่าแม่นนึกถึงสมัยเป็นหนุ่มหนุ่มพู้นล่ะครับ นี่ครับไถฮุด เบาแรงบ่ดึงพี่น้อง มันช่วยช่วยหน่วงรถเราไว้ครับผม ไปต่อครับผม งัวน้อยอยากไถนานำแล้วงัวน้อย เป็นตาม่วนแท้งัวน้อยวะ ซนก่อนนะซนพ่อใหญ่ก่อนนะคือม่วนผู้เดียวแท้ อ่าวนขวาสบายพี่น้องยกหางซอย สิเลี้ยวท่าใดก็เลี้ยวเลยล่ะครับ เลาะข้างคันนาแทงข้างง่ายครับสบาย แล้วก็เจอความนุ่มนวลของระบบโช้คเข้าไปนี่พี่น้องโอ้ยนิ่มเด้สิว่า นั่งม่วนเด้สิว่าเนาะครับเนาะ พู้นน่ะงัวน้อยมันห้าวนำ <laughs> คักขนาด เห็นพ่อใหญ่ขับแล้วคักขนาดงัวน้อยเพิ่น อ้างัวน้อยนี่เข้าท่าเลยเล่นกับพ่อใหญ่ดีขนาด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคล่องพี่น้องบ่มีปัญหาครับเลี้ยวได้เต็มที่ครับผม เสียงเครื่องก็เบาเบานี่ล่ะครับบ่ได้ดึงบ่ได้หยังดอกครับสังเกตขับง่ายง่าย กำเลี้ยวเราก็กำยื่นมือไปหน่อยหนึ่งมันก็เลี้ยวได้แล้ว เพิ่นก็สิลองประมาณนี้แหละครับ เพิ่นพอใจแล้วพี่น้อง ก็มีหยังก็โทรมาปรึกษา โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์แปดแปด ห้าห้าหนึ่ง หกห้าสองเก้า สมพรการช่าง โทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับผม
โยม
โยมโยมยืนโยม
ยืนโยมยืนโยมยืนโยมรถเออ
ยืนยืน นุ่มครับนุ่มนี่คือความนุ่มนวลครับ ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ